แต่ทำไมมึง
งั้นแหละ เรื่อย
กูเนี่ยเป็นปุ๋ย ให้กูเข้าไปเป็นปุ๋ยดีกว่า
ที่เขามีซับน้ำไปเทียบไปที่
กูต้องการแค่นั้นแหละ
ครับ หัวหัวฟาดใช่ไหมดีที่มาเท้ามารับหัวไหม
เอาแบบว่าอยู่ในยาหมูลิบ
ไม่ใช่เอาอาหารมาหวาน
เก้าสิบแปดตัวชวา
เอาไถนาหน่อยไถนาใช้รถไถเดินตามมา
กบเนาะ
ผมขึ้นพร้าวหรือไม่นี่
มีผักตบ มีขี้เลื่อย ขี้เลื่อย ผักตบ ขี้วัวเชื้อ ขี้เลื่อย ผักตบ ขี้วัวเชื้อสามชั้น
ผลพิษนะ
ตกใจ
ห้องไหนมั่งพี่เออ ห้องนี้ไงห้อง
เกิดจากยุงเหรอคะ
อย่างเมื่อกี้ไงเสือ
เก่งไงเนี่ยยา คอส
สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นี้นะคะ ศูนย์ศึกษาการพัฒนาพิกุลทองได้จัดโครงการ ชมศูนย์ศึกษาพัฒนาความรู้ดูนิทรรศการ เพื่อจะเปิดบ้านเปิดหน่วยงานที่ร่วมกันทำงานภายใต้โครงการศูนย์ศึกษาเนี่ยให้ประชาชนโดยทั่วไปเกษตรกรหรือว่าผู้ที่สนใจได้เข้ามาศึกษาและเยี่ยมชมกิจกรรมในรอบปีที่ผ่านมาของเรานะคะว่ามีอะไรบ้าง โดยในปีนี้นะคะศูนย์ได้จัดขึ้นในวันที่ เจ็ด ถึงวันที่ เก้า กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม